ข่าวด่วนครับทุกคน มาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจาก FC พลังเงียบตอนนี้นะครับ 400,000 แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านพ่อกานต์ชัยเนี่ยได้มีการไลฟ์นะครับ แล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่า FC พลังเงียบเนี่ย ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะมากๆครับทุกคนตอนนี้เนี่ย400,000 แตกแล้วก็อีกนิดๆก็น่าจะ 500,000 แล้วครับทุกคนก็ถือว่าปังมากๆครับกับมาลัยปิดวงของอีลาของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับดีใจด้วยที่แฟนคลับนะครับรัก แล้วก็เมตตาน้องนะครับต้องบอกว่าโอ้โห แฟนคลับทั่วโลกนะครับเอ็นดูอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะด้วยการวางตัวของน้องนะครับด้วยการทำอะไรก็แล้วแต่อุ๋งอิ๋งไม่เคยสร้างภาพทำด้วยความจริงใจนะครับอย่างวันนี้ที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีการนำเสนอข่าวไปก็คือ พ่อเอกไม่ถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งลงโซเชียลตอนที่ไปร้องกับพ่อไก่นะครับเราแทบไม่เห็นเลยลง YouTube เนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะครับแต่มี FC แฟนคลับที่ไปเจอนะครับแล้วก็ได้มีการไปถ่ายคลิปวิดีโอดังกล่าวเอาไว้ครับทุกคนเนาะทำให้แฟนคลับหลายคนเนี่ยโอ้โหปลื้มหนักมากที่อุ๋งอิ๋งนะครับได้มีการออกมาทำแบบนี้ไปช่วยพ่อไก่แล้วก็ไม่เคยทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังวันนี้อุ้มอิ้มได้ข่าวมาว่ามี FC พลังเงียบโอนให้น้องด้วยใช่ไหมครับ 30,000 บาทครับทุกคนสุดยอดนะครับนี่คือคนที่รักน้องจริงนะครับคนที่รักคนที่ นะครับนะแล้วก็วันนี้มีหลากหลายประเด็นมากๆไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่แม่หน่อยโพสต์ใช่ไหมครับเอาเป็นว่าอุ้มอิ้มเนี่ยไม่ได้อยากหยิบยกมาแล้วกันเนาะ แค่ให้กำลังใจดีกว่าครับทุกคนเนาะให้กำลังใจทางด้านแม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกก็แล้วกันครับไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรนะครับไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ก็แล้วกันนะครับขอให้ ไม่มีอุปสรรคเนาะในการดำเนินชีวิตในการทำงานต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้แม่หน่อยนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเชื่อว่า FC แฟนคลับเนี่ยเป็นเกาะนะครับคุ้มกันให้กับทางด้านแม่หน่อยพ่อเอกอยู่แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ดีใจครับกับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ด้วยกันแล้วกันนะครับเย้ 403,333 บาทนะครับอันนี้คือ FC เนาะมีการนะครับได้เอายอดนะครับมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับได้ดู นะครับ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ นะครับก็ขอให้ปังๆเนาะสำหรับทางด้าน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็ดีใจด้วยกับยอดนี้ปิดฤดูกาลเนี่ยครับทุกคนอุ้มอิ้มคิดว่านะแฟนคลับเนี่ยไปกันเยอะแน่นอนปีที่แล้วที่อุ้มอิ้มไปนะครับเรียกได้ว่าสังกะสีแตกคนเนี่ยไปหลายๆรถบัสรถทัวร์กันไปเยอะมากๆครับทุกคนฤดูกาลนี้ใครจะไปบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับใครอยากจะไปดูบรรยากาศสดๆบ้างอุ้มอิ้มมีโอกาสไปดูแล้ววันนั้นคือบรรยากาศในช่วงปิดวงเนาะก็คือไปดูแบบสดๆเลยอุ๋งอิ๋งสวยมากแล้วก็ ขึ้นจอใหญ่เลยนะตอนนั้นวันนั้นก็มีจอใหญ่ฉายให้แฟนๆได้ดูกันด้วยนะครับก็ถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการบอสโจคือรักแฟนคลับมากนะทุกคนจัดฟอร์ให้แฟนคลับเนี่ยเต้นเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยคือขอเล่าถึงบอสโจนิดนึงเป็นผู้บริหารคนแรกนะครับที่เอาใจ FC สุดๆตั้งแต่บอสโจทำวงมาเนี่ยทุกคนบอสโจเป็นคนแรกที่จัดฟอร์ให้แฟนคลับฝั่งซ้ายให้แฟนคลับฝั่งขวานะครับขึ้นไปเต้น นะครับขึ้นไปเต้นบนเวทีเลยเหมือนปีที่แล้วก็เหมือนกันมี เขาเรียกว่าอะไรสาวน้อยเสดิร์ดแบนเป็นวงเล็กใช่ไหมครับแล้วก็มีซ้ายขวาเพื่อให้แฟนคลับไปเต้นอีกแล้วปีนี้อิมคิดว่านะครับจัดยิ่งใหญ่อลังการอีกแน่นอนสำหรับบอสโจในช่วงปิดฤดูกาลแล้วก็ปีนี้เขามีการทำบุญด้วยเนาะเหมือนกับว่าสร้างห้องน้ำนะครับเหมือนกับว่าสร้างห้องน้ำให้กับวัดด้วยนะครับทุกคนน่าจะเป็นแบบนั้นวันนี้เราเห็นบอสโจเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้ในชุมชนอยู่นะครับเนาะแล้วก็อ่ะนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับบอสโจด้วยกันแล้วกันครับวันนี้ดราม่าต่างๆก็น่าจะเคลียร์แล้วนะทุกคนว่าอุ้มอิมว่านะครับให้อภัยกันดีที่สุดนะกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะครับเราต้องมองแบบประนีประนอมแล้วก็ มองด้วยความเป็นกลางมองว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่บริหารงานนะครับทุกคน นะครับเขาเป็นคนที่บริหารงาน นะครับ แล้วก็ต้องดูแลลูกวง นะครับต้องดูแลลูกวงนะครับหลายๆชีวิตนะครับในการบริหารของเขาเนี่ย นะครับทุกคนอุ้มอิมก็นะครับเป็นกำลังใจให้บอสโจเยอะๆเลยครับทุกคนวันนี้ก็ได้มีการโพสต์นะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้บอสโจอยู่นะครับที่ Facebook นะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พ่อโจอุ๋งอิงด้วยกันแล้วกันนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยของผู้บริหารคนนี้เนาะก็คือกำลังใจนั่นแหละทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็ เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆเลย นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับให้โลกรู้ว่ามาลัยอุ๋งอิงตอนนี้ 40,000 400,000 แล้วไม่ 40,000 400,000 แล้วเย่คิดว่าล้านแน่นอนแหละทุกคนเนาะปิดฤดูกาลหรือปิดวงเนี่ยมิ่งคิดว่ายังไงก็ล้านแตกแน่นอนนะครับและอีกคืออันนี้เฉพาะช่องพ่อการชัยนะยังไม่รวมกับของแม่หน่อย หรือว่าของใครๆอีกหลายๆคนของบ้านฮัก ของใครๆอีกหลายๆคนนะครับที่ จะต้องทำให้กับน้องในวันปิดฤดูกาลคิดว่าตอนนี้เขาก็กำลังมีการรวบรวมกันอยู่นะครับและคิดว่านะครับ ล้านแตกแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้พ่อการชัยด้วยพ่อการชัยขึ้นไลฟ์ ไม่นานนะทุกคนบางคนบอกว่าไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวนะ ชั่วโมงเดียวคือแสนแตกอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าสุดยอดมากๆนะครับสุดยอดมากๆก็นั่นแหละครับทุกคนพ่อกานต์ชัยก็คือรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆแล้วก็มาดูซิว่าปีนี้พ่อโจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ลูกสาวอีกหรือเปล่านะนอกจากการทำภาพยนตร์แล้วอะไรแบบนี้คือภาพยนตร์คือน่าติดตามมากๆนะครับทุกคนภาพยนตร์คือน่าติดตามมาก นะครับคือตอนนี้ผู้กำกับเนี่ยเขาก็น่าจะมีแผนถ่ายเดือนพฤษภาแหละแต่ว่าช่วงนี้เขามีการระหว่างนี้นะครับทางด้านพี่บอยเนี่ยเขาก็มีการถ่ายภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องเพิ่งบวงสรวงไปเมื่อกี้เนาะก็น่าใช้เวลาไม่ค่อยนานนักอุ้มอิมก็ได้เล่นด้วยนะทุกคนเข้าไปติดตามด้วยอุ้มอิมก็มีโอกาสไปรับเชิญด้วย นะครับก็เป็นเรื่องสวยเลิศเชิดรัดพอเขาทำเรื่องนี้เสร็จแล้วเขาก็จะมาทำสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อนะครับทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่บอยแล้วก็บอสโจแล้วก็อุ๋งอิงด้วยนะครับแล้วก็ดีใจทางด้านพ่อกานต์ชัยเนาะวันนี้ 400,000 แตกแล้วเย้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ่มฝากกดติดตามด้วยนะตอนนี้นะครับก็ใกล้แล้วนะครับกับ 150,000 ใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกไม่กี่ร้อย นะครับอีกไม่กี่ร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ